สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ ชายใจบ่าวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ ชายใจก็เฮ็ดงานคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลาดได้ยินข่าวว่าข้างหานข้าง หานของชายใจบ่าวลาวเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นโชคดีนะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าสิไปซื้อกุ้งซื้อหอยแครงซื้ออิหยังเพิ่นนี่แหละมาเฮ็ดยำเฮ็ดหยังกินพ่อแม่พี่น้อง เออสิมาเฮ็ดยำมาหยังเฮ็ดกินเองนะพ่อแม่พี่น้องยำทะเลยำยำกุ้งสดยำอิหยังนะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายเพิ่นให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องไป ไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยว ชายใจบ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ด แซ่บจังไดเนาะพี่น้องสิเฮ็ดเอง เฮ็ดเผ็ดๆโลดเพิ่นว่า จังสิแซ่บนะ เพิ่นมักเผ็ดเนาะพี่น้องไปซื้อของก็บ่ได้รังใจเนาะไปไปเบิ่งกันเลยจ้า ก็เดี๋ยวเอาไปถือเอาสบายดีดิ สบายดีพ่อแม่พี่น้องไอ้ติดเด้อเฮ้ย
สบายดีบ่เฮ้ยโอ้ยถือมีดนำบ่เฮ้ยโอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่มึงพวกนางเบิ่งแหน่พวกนางสิเฮ็ดหยังนี่แต่ว่าพวกนางสิเฮ็ดหยังกินนี่
อันวันนี้เฮ็ดยำกุ้งสดกินนะจ๊ะเด้อ ยำกุ้งสดมาเด้อมาเด้อ
ว้ายเพิ่นสิยำกุ้งสดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังไปตลาดมาอันนี้กับปุ่นนี่ยังเพิ่นก็เกียมมาพ่อแม่พี่น้อง
กระปุ่นก็มีนี่บางแน่นี่ กระปุ่นก็มีผักแก้มก็มีพุ่น
ว้ายมากินกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นะ
แซ่บ
เพิ่นแซ่บๆมากันนี่นะเนี่ยว้ายเบิ่งแหน่นางงามเพิ่นน่ะนะ สองคนนี่นะว้ายตายแล้วนี่นี่ นี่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 ตายเดี๋ยวเนี่ยนางแกทำ
ๆลง
นางทำเองพ่อแม่พี่น้อง
ลงให้ ลงให้แข้งเพิ่นเด้อ
หอยแครงก็มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทำเองเลยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ทำเองแสบเพิ่นว่าไปสื่อเขาบ่ได้รังใจเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง
กินกันเด้อพี่น้อง
ว้ายบางแน่นางงามมันนะ
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเนี่ยกำลังเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นตอนเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มต้นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันว่าสิแสบขนาดใดเนาะ ตายแล้วนี่พ่อ
พี่ถ่ายพี่ก็ต้องพูดไปด้วยสิ
นี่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 พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวกำลังสิย่ำนะคะ แกจะตกแต่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ก็สิมาหอดวิธีขั้นตอนย่ำพ่อแม่พี่น้อง ย่ำกุ้งสดหอยแครงบ่เฮ้ยอีหยังแน่
แม่นหอยแครงหอยแครงน้ำจ่ามีหอย
บอกพี่บอกน้องสุขุทุกคนนะคะ ตายมีแต่พวกงามๆได้พ่อแม่พี่น้องเมื่อวานน่ะเพิ่นถูกหวยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้มา สะดองกันนิดหนึ่งอะนะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาเบิ่งแน่นะ
มาเด้อมาเด้อ
สิกินได้นะเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้องมึงแน่
แต่ผู้ขาวเห็นไหมบอก
อืมขาวงามอีดีเนาะเฮ้ย
บางคนก็งา
สันงามตายมึงแน่
เฮ็ดกินก็แซ่บอยู่แล้ว
พ่อพ่อแม่พี่น้องมึงแน่ แต่เพิ่นใส่เพชรมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นสิกินได้หรือบ่พ่อแม่พี่น้อง เพชรขนาดได้นี่ตายเบิ่งแน่โอ้ยซิมซิมเบิ่งซิมเบิ่งอื้อหือเบิ่งทานางซิมค่ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน มาแอบถ่ายข้างบ้านเขาได้นี่
แซ่บเด้อพี่น้อง
นี่นะ
เดี๋ยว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 พวกฉันคุยกันเอง เออเสียงนางเกดมาถ่ายสู้จะเนี้ยก็สู้ยุบเบอร์ มาถ่ายไอ้ สีร่องเนี้ยคน คนเฮ็ดสอง ต้องไม่เกดเนี้ยก่อนได้เกียรติเนี้ยคือ ใส่ข้าวแค่นะคะค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บพี่กันพี่น้อง
ยั่วๆหอยแครง
ยั่วยั่วจ้าแซ่บแซ่บจ้า ยำกุ้งสดหอยแครงจ้า ได้แผลเลย
คอยว่ามาพริกมันยังบ่ศึกษาสนใจสิใส่เบิดนี่อืมเอ้า
เออได้ปะค่ะ
ใส่ ชิมได้เลย ชิมถามมันบ่ได้ อือหือมาเด้อมาเด้อมาเด้อเห็นอยู่ว่าไดนี่เฮ้ย
เป็นไง
เอ้า
แซ่บแซ่บแซ่บ อืมสุดยอดได้พี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ
แต่มะนาวเนี่ยยังอยู่บ่
ใส่ดู
ได้บ่
ใส่อีกไม่เกี่ยวยังไง
ตั้งให้พวกเอามาแต่ร้านซะเลย ชิมหอยแครงตัวใหญ่ๆอีก
น้ำยำเหรอ
อืม อืมหอยแครงตัวใหญ่
แซ่บแล้วพี่น้อง
ๆอือหือ แซ่บมะนาวอยู่บ่ เออหอยแครงตรงไงไงมา อืม
ยำลูกมีด
ว่ายำแบบนี้ยำยำสองอย่าง
นี่
เอาหนามบ่ไอ้ ไม่ใช่อีกอะ เอาหนามบ่ ว่าที่เลยอันนี้กันแต่ที่ลง
มามามากินกินกินครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่แอบทายเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องทายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมึงได้ไหม กินได้คนก็แสบแล้วพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดงานไปกินไปน้ำนะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเสาได้นี่พ่อแม่พี่น้องมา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  กินน้ำกันไปเบิ่งประเทศพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเองแสบเองพ่อแม่พี่น้องมายั่วๆน้ำกันจ้า
แซ่บไปดีพี่น้องเลย
แสบแสบเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง
มามาพวกไก่
เฮ็ดจังได
เขา
อ่าไหนพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้อง อืมนะ
ไปแหละไอ้ไว้เขาว่า
เพิ่นมากินน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง
ตีพวกกันนะ
เพิ่นถูกหวยหมู่บ้านสลองพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นถูกหวยเพิ่นถูกหวย
คนกุ้งเขา
ไปซื้อกุ้งซื้อหอยแครงมายำกันเองเนาะพ่อพี่น้อง ยำแล้วก็กินน้ำกันเนาะพ่อพี่น้องมีแต่คนบ้านเฮาทั้งนั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แต่คนบ้านเฮาเองคนลาวเฮาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกินกันเองเนาะ แสบถึงใจถึงอารมณ์พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย
ยั่วยั่วพี่น้อง
โอ้
เอา
ย
พวกอันนี้
พวกนั้นคือไปบ่ได้เหรอ
อะไรคือว่าไปรวมอยู่ผลพอกันเขาพ่อพี่
บ่กินแล้วบ่
อ่า
อายบ่
เขาอายกล้องอย่างเงี้ยเก๋
บ่น่าบ่เอาปวงพวกจ้ะ เขาเขา
โอ้
น้องควันค่อย
สิอายเขาอีหยังเหรอ
น้องควันก็ดึงง่ายนะ
โอ้ยไปแต่งามๆมีแต่โสดๆได้เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง โสด
งงรัว
โสดโสดตอนผัวบ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง นะโอ้ยไปแต่มันแต่เขากินไปแต่แสบกันพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งพี่น้อง
มาเบิ่ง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 พวกนางกินว้ายบริษัท นางควรบ่ย่อตัวลงมาแน่บ่เห็นหน้านางงาม แน่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นบ่ มีแต่สาวลาวทางบ้านเฮาเด่นพ่อแม่พี่น้อง มีแต่คนงามๆจะเพิ่นกินข้าวกับหยังตอนยังน้อยพ่อแม่พี่น้อง
เอ๊ะ
จะแม่กินข้าวกับอีหยังเด้อพวกนี้
แห้งแต่ผู้เบานี่
พวกนี้โอ้ยผู้บ่าวกับมีพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ทักมาหาใจใจบ่าวได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
กูนางทาย กูนางทายกับนางทายอยู่
ใจใจก็ไม่แอบถ่ายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องข้างๆกันนี่แหละข้างๆกับที่ทำงานของบ่าวใจนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดพ่อแม่
ตลาดที่มุมเมืองเลยครับเด้อ
ตายเป็นตาแซ่บจ้า
ว่างๆก็มาเล่นว่างๆก็มาเล่นมาเที่ยวมาซื้อแนวกินแนวอยาก
เป็นตาแซ่บจ้าแซ่บ
แม่มันต้องใส่ท้องขาดเนาะ มันมันยังบ่อันนี้กันเนาะ
ใส่ใส่ไปโด แซ่บคือเก่า
เอาเอาเพื่อนเอาจัดไปจัดไป
แซ่บมากเก่าพี่น้องอยู่ด่านเก่านี่นะเอานี่ออกใส่ท้องขาดนะฮะ
อันนี้พื้นเฮ็ดแต่ข่อยแซ่บเด้ออันนี้เด้อ
เออกินกินดูนะเฮ้ย
สุดยอดเนาะ
ว้ายพวกไหนพ่อแม่พี่น้องมันกินเป็นตาแสบกันนะมันกินได้คนนะพ่อแม่พี่ตาแสบ
เดี๋ยวไปพี่ไปให้
ไทยอย่างเงี้ย
มาขอไทยให้
บ่น่าสิจบอยู่เลยจบคลิปอยู่เดือนฮะ
แต่ว่าจะให้เพิ่นเบิ่งหน่อยเลยไอ้เนี่ยกินให้เพิ่นเบิ่งคักๆแซ่บแซ่บหลากแน่นอนครับพี่น้อง
อืมพ่อแม่พี่น้องพวกนั้น
มันบ่คือเก่าหัวอะไรจังเลย
แซ่บหลากแน่นอน
แสบแสบ
ตาใหญ่อยู่วะ
เออมันอย่างเงาๆ
แต่ว่าถาดมันใหญ่ไปพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนถาดใหม่พ่อแม่พี่น้องพวกแน
อันนี้มันอ่อน บอมันอ่อนมันตั้งยาก เอาเอาเอา บวงเอาบุญไปเอาบุญมัน เอาอีกมีน้ำคนเดียว
เนี่ย เพิ่นเบิดคำสิเว้าไปได้
เจ๊หน่อยเต็มเต็มเลยเจ๊หน่อย
เอาไหนกัน
กินเต็มเต็มแสบๆด้วย
ไปละเขามาดีแล้วเลยที่นะ
อ้าวบ่มากินบ่เฮ้ยยังพวกเธอบ่กินบ่
เจ้าให้พวกกินน้ำเขา
ตั้งแต่สุดเดี๋ยวพวกเรากินดอก
เธอก็บ่กิน
ไม่แก้มจะมีไป
กินอยู่ตลาดพ่อแม่พี่น้องกินไปขายไปพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอา มาเอามา
เขากินกันยัวๆไปแต่แสบเลยพ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย
ฮะ
อืม แทนที่เพิ่นสิแทนที่เพิ่นสิใส่น้ำกันด้วยเนาะขนมจีนข้าวปุ้นเพิ่นน่ะนะ
บอย
อ๋อยังนี่คือแล้ว
ใส่น้ำกันมันอันนั้นมันอืด
บ่ เลยเฮ็ดแบบนี้ด้วยบ่ อีหยัง
ที่เป็นถาม
อีหยังจะเอเดี๋ยวก็ไป
พี่ไรมิด
อ่ะ ตายมากินน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง พวกแหน่พวกเพิ่นน่ะนะ ยัวยัวๆกันอยู่พ่อแม่พี่น้อง
บาทว่าอะไร
โอ้ย
มันดังเนี่ย
ปั๊บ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 แน่เนี่ย
ฮะ
ร้านมัน
โอ้โหจะได้ด้านนู้นเนาะ
เกี่ยว ถ้าผมมี
ว้าย ลูกค้าเขาหานี่แหล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ซะก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่พ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย